เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับกลับมาเจอผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับ Fortuner สองจุดสี่ Legender โฟร์ Wheel นะครับผมวันนี้จะมาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้ทราบกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเหลือเจ้าหนี้แค่คันเดียวแล้วนะครับผมเพราะก่อนหน้านี้เรามีจอดเรียงกันสามคันนะซึ่งตอนนี้ได้ถูกจับจองมีเจ้าของไปที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ใครจะได้เป็นเจ้าของรายต่อไปนะครับวันนี้มาอัปเดตให้แล้วเหลืออีกหนึ่งคันนะครับย้ำอีกทีนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถโมเดลจาก Toyota Motor นะครับผมไม่เคยผ่านการใช้งานจริงมาก่อนนะครับเป็นรถโชว์รถโมเดลนะครับเลขไมล์เนี่ย วิ่งไปแล้วในห้าร้อยกว่าโลเท่านั้นเองนะครับผม ไม่ต้องบอกว่าไม่เคยมีเจ้าของจริงๆมาก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเป็นรถของ Toyota Motor แล้วเราได้มาพิเศษสามคันตอนนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับผมใครได้ไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมือนได้ป้ายแดงไปเลยนะครับผมคันนี้ถ้าไม่เคยมีเจ้าของมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวโฉม Legender เนี่ยอย่างที่ลูกค้าหลายๆท่านทราบกันนะเนาะว่าถ้าเป็นมือหนึ่งเนี่ยซื้อป้ายแดงอ่ะต้องรอรถเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามเดือนแน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโฉมเนี่ยขายดีมากนะครับแล้วรถกำลังขาดตลาดอยู่ด้วยนะครับผมแต่ว่ามาซื้อกับกรเพชรยนต์นะครับไม่ต้องรอนะครับผมเข้ามานะครับจัดการเอารถไปใช้ได้เลยนะครับผมแค่เพียงไฟแนนซ์ผ่านนะครับหรือว่าซื้อสดก็ออกขับออกไปได้เลยในวันนั้นเลยนะครับผมเนี่ยไม่ต้องรอให้เสียเวลา สองสาม เดือนนะครับอยากได้เป็นเจ้าของใช่ไหมครับเอาไปเลยนะครับผมเหลือคันสุดท้ายนะครับผมใครจะได้ไปนะครับก็อย่างที่ทราบกันเลยนะครับว่าตัวโฉมเนี่ยออปชั่นของเขาเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยนะมัน มันยัดมาให้จนไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปแล้วนะครับในตัวนี้ครับผมอ่าขาดแค่ตัวอ่าที่เป็นตัว สองจุดแปด ที่มีเนี่ยก็จะเป็นระบบอ่าป้องกันออกนอกเลนป้องกันก่อนการชนนะครับพวก Pre-Crash Safety ต่างๆอันเนี้ยมันจะมีในรุ่น สองจุดแปด นะครับแต่ว่า สองจุดสี่ เนี่ยผมมองว่ามันก็อัดเข้ามาให้จนครบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับระบบความปลอดภัยต่างๆความอำนวยความสะดวกนะครับภายในเนี่ยครบครันเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นด้านหน้านะฮะตัวโฉมเนี่ยหน้าเขาจะดูโฉบเฉี่ยวมากไฟหน้าโปรเจคเตอร์สองดวงไฟ daytime เรียงแบบนี้เลยไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเนี่ยจุดเซ็นเซอร์ก็ด้านหน้าก็มีนะครับผมคิ้วของเขาต่างๆจะเป็นสีดำ piano black หมดเลยเป็นดำเงาแบบนี้เลยเห็นไหมฮะด้านล่างก็เป็นดำ piano black หมดเลยส่วนกระจังเนี่ยเป็นดำด้านนะฮะมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับกล้องเนี่ยมันมันจะเป็นกล้องประมวลผลสามมิตินะครับผมใช้กล้องสี่ด้านมารวมกันเป็นภาพเดียวนะครับมุมสูงนะครับก็ช่วยในการขับขี่ได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับคันนี้ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงาขอบยี่สิบนะครับผมสวยงามแบบหล่อโดดเด่นเลยบันไดข้างก็มีอยู่แล้วนะครับตัว กระจกมองข้างนะฮะตัวนี้เป็นสีดำ piano black นะครับพร้อมกับตัวกล้องด้านล่างนะครับผมมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ มีตัวเบ้ารองมือจับประตูเนี่ยนะครับตัวเบ้ามือจับเนี่ยตัวเนี้ยเป็น Smart Entry ด้วยนะครับแค่พกรีโมทติดตัวไว้นะครับก็เปิดปิดรถได้แล้วนะครับผมกดได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับไม่ต้องหยิบรีโมทขึ้นมาให้เสียเวลา นะครับออปชั่นภายในนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมเปิดมานี่ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับเนี่ยเข้ามาก็เจอกับพวงมาลัย multifunction นะครับซ้ายขวานะครับมี paddle shift มาให้นะครับผมกระดิกเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับ cruise control ก็มีมาให้แล้วนะครับผมครบอ่าครบถ้วนครบครันทีเดียวนะฮะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าออโต้นะครับหน้าจอเรืองแสงนะครับมีผลแสดงการขับขี่ตรงกลางครับเลขไมล์ห้าร้อยแปดสิบหกกิโลเห็นไหมฮะ อันนี้เคยรีวิวไปรอบนึงแล้วนะครับผมออปชันเนี่ยจัดหนักจัดเต็มลองมาดูคลิปเก่าๆของกรพยนต์ได้เลยนะครับ Fortuner Legender จัดเต็มให้มาหมดแล้วนะครับคันนี้วันนี้อัปเดตได้เฉยนะครับก็พามาดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะเผื่อลูกค้ายังไม่เคยดูนะครับแล้วก็ภายในตัวนี้หน้าจอนะครับมาพร้อมกับตัว Navigator อ่ะโทษทีครับตัวนี้ไม่มี Navigator แล้วนะครับลืมบอกรุ่นนี้ไม่มี Navigator แล้วนะครับแต่ว่าเขาจะมีระบบที่จะเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับที่เรียกว่า Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นั่นเองนะครับเราเปิด Google Map เนี่ยยิงเข้ามาในมือในตัวหน้าจอนี้ได้เลยนะครับจากมือถือเรานะครับผมก็สะดวกสบายนะครับอีกอย่างหนึ่งตัวหน้าจอรุ่นนี้สามารถ อ่า ต้องเรียกเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่ารถคันนี้มันสามารถเชื่อมต่อกับมือถือเราได้แบบออนไลน์นะครับซึ่งระบบตัวนี้เขาเรียกว่าระบบ T-Connect นะครับผมสามารถดูตำแหน่งของตัวรถได้นะครับน้ำมันในถังเหลือกี่ลิตรนะครับวิ่งไปได้กี่กิโลนะครับนัดหมายการเข้าศูนย์บริการผ่านมือถือเนี่ย คันนี้มันทำได้หมดเลยนะครับมันเชื่อมต่อรถกับมือถือเอาไว้แล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะหมายถึงว่าใครเป็นเจ้าของเนี่ยก็ลงทะเบียนแล้วก็เชื่อมต่อรถกับมือถือได้เลยนะครับในระบบ T-Connect นะครับแล้วก็อยากดู map ดูแผนที่อะไรต่างๆก็เสียบนะครับ ยู เอส บี เข้ากับตัวหน้าจอมันสามารถลิงก์หน้าจอมือถือเรานะครับเข้าไปขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับผมอ่าออปชันต่างๆก็ลงมาก็แอร์นะครับก็เป็นแอร์ออโต้นะครับผมแอร์อัตโนมัติแล้วนะครับระบบ ปรับเกียร์ four นะครับเป็น low four high four ขับสองขับสี่ปรับได้นะครับตัวเกียร์ นะตัวนี้เข้ากับตัวเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับผม สามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับมี S บวก S ลบมาให้เห็นไหมฮะอ่าครบถ้วนเลยหรือว่าเราจะปรับเป็น manual ที่ตรงพวงมาลัยเลยก็ได้ paddle shift เราก็มีมาให้แล้วนะครับ นะครับพร้อมพร้อมการใช้งานมากๆนะเพราะว่าออปชันต่างๆที่ทำมาให้เนี่ยก็คือแบบตอบโจทย์ในราคาล้านกว่าแน่นอนนะครับอัดมาให้จนเต็มแล้วนะครับผมเนี่ย Drive Mode ก็มีมาให้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมคิ้วต่างๆของเขาก็เป็นโทนแบบตัดแดงหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหรือว่าแผงคอนโซลต่างๆก็จะเป็นดำตัดแดง นะครับคันนี้มีลำโพงทั้งหมดเก้าจุดนะครับผมต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมีซับวูฟเฟอร์ด้านหลังด้วยนะครับแผงตรงนี้มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับรุ่นนี้จะมีระบบที่ว่าเปิดปิดรถเนี่ยโดยใช้ kick sensor ได้เอาโทษทีครับเปิดปิดฝาท้ายเนี่ย โดยใช้การเตะหรือว่า kick sensor ในการเปิดท้ายได้นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดเราป้องกันการเตะก็กดปิดสวิตช์นี้เอาไว้ได้นะครับก็จะเตะเปิดปิดไม่ได้นะครับผมหรือว่าต้องการเปิดฝาท้ายจากในตัวรถไม่ต้องลงไปเปิดให้เสียเวลาครับผมกดตรงนี้ก็เปิดรถได้นะครับเปิดท้ายรถได้แล้วนะครับผมเซ็นเซอร์รอบคันบางคนรำคาญนะครับก็กดปิดได้นะครับผมแต่เปิดไว้ก็ปลอดภัยดีนะฮะ แผงคอนโซลตรงคนขับมั่งดีกว่านะครับ กระจกพับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผมกระจกทุกบานออโต้หมดเลยนะครับ แผงเขาก็เป็นสีดำเป็นโนแบ็กแบบนี้นะครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหมือนลายไม้สีดำนะแบบนี้เลยนะสวยงามทีเดียวนะครับผมตัวเบาะก็เป็นเบาะระบายอากาศนะครับเบาะมันจะมีรูๆอย่างนี้นะครับ ช่วยลดการอับชื้นนะครับผม เนี่ยถ้ามองมุมกว้างก็ประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามทีเดียวตัวนี้โฉมนี้ใครได้ไปนะ คุ้มเลยผมยังอยากได้นะ แต่ว่า อ่ากำลังทรัพย์ก่อนเพชรยนต์มีไม่ถึงนะครับผมเลยอดไปนะครับ ให้คุณลูกค้าได้จับจองเป็นเจ้าของดีกว่านะครับเนี่ยแล้วก็คิ้วพวกนี้กลางคืนจะสวยมากเลยนะ มันจะเป็นอ่าเป็นไฟ welcome light นะฮะเป็น light guiding กลางคืนเนี่ยเป็นเส้นเลยเห็นไหมเนี่ยไอเนี่ยมันคือช่องไฟทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยรอบคันเลยครับ บ่งบอกถึงความเป็น วี ไอ พี เลยนะเนี่ย ไฟแบบตามคิ้วต่างๆเนี่ยโอ้โห มันทำมาได้แบบ smooth นะฮะแบบไฟดวงไม่ใหญ่แล้วไม่แยงตาไม่สว่างอ่าไม่สว่างจนเกินไปอ่ะแค่ทำมาให้มันสวยงามดูเท่ๆแค่นั้นแหละฮะ อ่าแล้วก็ข้างหลัง นะครับ แบบนี้เลย นี่ตรงนี้มีโลโก้ Fortuner อยู่ด้วยนะครับ ที่ตรงขอบประตูนะแผงก็เป็นแผงดำนะครับ ตัดแดงนะครับผม อ่า scuff plate ก็เป็น scuff plate Legender นะครับ ตัวนี้ไม่ได้แกะเลยนะฮะ มันรถมันมันยังไม่เคยมีเจ้าของมาก่อนนะครับมันยังไม่เคยใช้งานมาก่อนนะครับ ใครจะได้มันไปนะครับผมเนี่ยมีอะแดปเตอร์ข้างหลังให้สองจุดนะครับ เสียบชาร์จแบตชาร์จอะไรได้นะครับผมแต่แอร์หลังเนี่ยข้างล่างมันไม่มีนะครับมันอยู่ข้างบนนะครับผมแอร์สามแถวเหมือนเดิมอยู่แล้ว Fortuner นะครับแค่เปิดให้เขาข้างหลังก็ปรับเองได้นะครับผมปรับเป็นออโต้เปิดปิดลมแรงลมเบาก็ เซตเองได้เลย แค่กดสวิตช์เปิดแอร์ข้างหน้าให้เขาแค่นั้นเองนะครับ ข้างหลังก็ปรับเองได้ตามใจชอบเลยนะครับผมพักแขนนะครับ ก็มีที่วางแก้ว แต่ว่าต้องกดนะครับ เด้งมาอย่างนี้เลยนะนึกว่าแผ่นซีดีนะครับ แบบนี้เลยนะฮะสวยงามทีเดียวนะครับโฉมนี้ออปชั่นเนี่ยครบจัดหนักจัดเต็มนะครับ อ่า ข้างหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ข้างหลังก็จะเป็นตัวโลโก้ของตัว Legender นะครับ Fortuner จะเป็นแถบสีดำนะครับ ถ้ารุ่นปกติจะเป็นโครเมียม แล้วก็ Sigma โฟร์ ก็คือตัว โฟร์ Wheel นั่นเองนะครับ ตัวฝาท้ายนะครับผม ตัวนี้เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมกับระบบ Kick Sensor นะครับผม Kick Sensor เนี่ยเราสามารถที่จะเตะนะครับ ตามรูปนี้เลยเห็นไหมฮะ เตะเพื่อที่จะเปิดฝาท้ายได้ บางทีเราถือของมาหนักๆเงี้ยไม่มีมือมากดอะไรเงี้ยก็ คลิกทีเดียวเปิดเลยนะครับผมก็ สะดวกสบายดีนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์อีกสี่จุด อันนี้คือเป็นเซ็นเซอร์กับระยะถอยนะครับผมไม่สี่สิห้าจุดนะครับผม ข้างหน้าอีกสองอีกสองอีกสามก็เป็นแปดจุดพอดีนะครับผมโอ้โหไม่รู้จะครบไปไหนกล้องรอบคันก็มีมาให้แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเซ็นเซอร์ตัว kick sensor มันอยู่ข้างล่างนี่นะจะเป็นตัวนี้นะครับ เอาไว้เตะขึ้นเนี่ยยางอะไหล่ก็เป็นล้อแม็กนะครับ อ่ารู้สึกว่าล้อแม็กเนี่ยจะลายเดียวกับตัวล้อที่เป็นล้อจริงเลยนะครับผมเนี่ยกว้างขวางแบบนี้เลย นะครับนี่กว้างขวางทีเดียวนะครับ ก็ใครกำลังมองหานะครับ Fortuner Legender อยู่นะครับผมคันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกได้นะครับย้ำอีกทีนะคันนี้ออปชันเนี่ยนะครับผมจะไล่ให้ดูทีละ step เลยนะว่า มีอะไรกันบ้างมาทวนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวออปชันตัว Legender คันนี้นะครับ เอาหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง เลยมีกล้องรอบคันมาให้ สอง มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันนะครับ หน้าจอเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับ เปิด map ดูผ่านมือถือเนี่ยลิงก์เข้าหน้าจอรถได้เลยนะครับสามนะครับมีระบบอ่า T-Connect นะครับเชื่อมต่อรถกับมือถือได้นะครับ สามารถมีระบบติดตามนะครับ เช็คสถานะของตัวรถได้นะครับตำแหน่งของตัวรถก็ดูผ่านมือถือได้นะครับผมแล้วก็ออปชันต่างๆ ก็ให้มาครบถ้วนภายในดูหรูหรานะครับผมตามสไตล์ของ Fortuner Legender เลยนะครับกระจังหน้าก็แบบนี้เลย ไฟหน้า แอล อี ดี สอง ดวง พร้อม light guiding ที่เป็นเส้นแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยมันครบคันนี้มันออปชันเนี่ยครบเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัวราคานะครับ มาดูกันอีกทีนึงนะครับ เรื่องของราคา นะครับเนี่ยจะพาดูสดๆเลย นะครับคันนี้เนี่ย เห็นไหมครับเป็น Fortuner สองจุดสี่ นะครับ Legender นะครับผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์เนี่ยห้าร้อยกว่าโลนะครับเป็นสี two-tone นะครับ สีขาวมุกหลังคาดำนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ขาวธรรมดานะ เป็นขาวมุกนะครับ ถ้าเกิดขาวมุกเนี่ย สีมันจะออกขุ่นๆหน่อย เห็นไหมอ่า มันจะออกขุ่นๆแบบเนี่ยประมาณเนี้ยครับลูกค้า อ่าขุ่นๆหน่อย ถ้าเกิดขาวธรรมดามันจะสว่างกว่านี้นะครับผม แต่ขาวมุกเนี่ยใช้แล้วนานไม่เหลืองนะครับ อ่ะ มาต่อกันที่ราคานะครับ ส่วนราคาตั้งขายเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทกลมๆนะครับหนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทกลมๆเลยนะครับผม กับเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ห้าร้อยกว่าโลนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ คันนี้ไม่เคยมีเจ้าของจริงๆนะครับ เช็คดูได้เลยนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าได้ไปก็เหมือนว่าเป็นมือหนึ่งนะฮะ อ่า เพราะว่ารถเป็นรถโมเดลนะครับผม หากสนใจนะครับ คันนี้มีราคาตั้งขายอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับผม เรื่องของโครงสร้างไม่ต้องพูดถึงข้ามไปเลยนะครับ คันนี้ยังไงก็เดิมนะครับผม ไม่เคยมีชนมีอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะรถเนี่ยไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับผม เป็นรถโชว์รถโมเดลจากสำนักงานโตโยต้ามอเตอร์นะครับ หากสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์ นะครับ ตามที่แปะเอาไว้ด้านล่างนี้นะครับกรเพชรยนต์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับไลน์ผมจะชื่อว่ากรบายเพชรยนต์นะครับผมก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ หล่อๆหน้าตาดีเนี่ยก็มีคนเดียวนะครับผมแหมหยอกเล่นนะครับผมอ่าหากสนใจก็ติดต่อโทรมาได้เลยนะครับ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับ อยากจะขอรูปเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะครับ คันสุดท้ายแล้วนะ คันนี้เพราะว่าอีกสองคันเนี่ย อ่าไปเรียบร้อยแล้วมีเจ้าของไปแล้วนะครับ เหลือคันนี้นะครับกำลังมองหาคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับผมใครจะมารับหนูไปนะฮะก็นี่เลยนะครับ สนใจก็คันนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ ได้ไปเนี่ยรับรองว่าไม่เสียดายเงินแน่นอนนะครับสำหรับตัว Fortuner Legender โฉมปี สองพันยี่สิบ โฟร์ Wheel คันนี้นะครับยังไงกรพยนต์เนี่ยขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกรพยนต์ด้วยนะครับผมแล้วโอกาสหน้ากรพยนต์จะกลับมารถรุ่นต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า Fortuner Legender หล่อๆคันนี้นะครับ สวัสดีครับ